นี่ท่านผู้ชม หอยเชอรี่หอยเชอรี่ หาเยอะมาเยอะจะชมมันมาเยอะมันนี่กะนี่ มีแต่หน่วยเพื่อได้กินเลยเนาะ นี่เอาหามาอีกหามาอีก สบายดีท่านผู้ชม นี่ก็มาเจอกับบ่าวไทยกับสาวไทยให้เก่าท่านผู้ชม หาอยู่หากินคือเก่ามานี่กะ มางมหอยท่านผู้ชมมานี่มาเก็บหอยเนาะ เก็บหอยเชอรี่ท่านผู้ชม ฝนก็ตกลิ้นนี่ท่านผู้ชมเอ้ย บ่าวไทยสิไปเกี่ยวข้าวอ่ะเกี่ยวบ่ได้ซ้ำหนาบ่าวไทยนะบางฝนตกลิ้นนี่นะ อ่ะไปท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกัน ว่าสิมาอยู่บ่มื้อนี้ หาเก็บหอยนี่สิมาอยู่บ่ สิพอได้กินอยู่บ่เนาะ อ่ะท่านผู้ชมไป ไปหานำกัน นี่ท่านผู้ชม มาอยู่มาอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย พอได้กินอยู่ได้ นี่ลงมาเฮือแรกอะ แต่ละเตะไปท่านผู้ชม นี่เห็นป่ะ โอ้โห หอยมันจากน้อยนึงท่านผู้ชมเนาะ จากน้อยนิดนึงอ่ะน้อยก็กินได้อยู่ท่านผู้ชม
มีแก้มแล้วก็
พอดีแซ่บใช่ไหมเนาะ น้อยๆมัน มันอ่อนเนาะ นี่แหละชีวิตมันนอกบรรณาท่านผู้ชมเอ้ย ไม่ได้เบอร์กินนี่แหละลงให้ลงนา
หอยพอดีแซ่บเนาะ
บางมือก็เข้าป่าบางมือก็ มื้อนี้ก็อยากขึ้นขึ้นจะกิน ต้มหอยจ้ำแจ่วท่านผู้ชม เลยลงมาหา ไปจะบ่เฮ้ย
ยังเลย
เห็นอยู่เนาะ นี่ท่านผู้ชม หอยจากน้อยนึงท่านผู้ชม น้อยก็น้อยแซ่บใช่ไหมพอได้กินได้ใช่ไหมเนาะ
พอดีกินเลยฉัน
อืม นี่โอ้ มีที่พอได้กินท่านผู้ชม หน่วยหน่วยหน่วยสมัยละพอดีอ่อนๆเถอะเนาะ หน่วยเติบไรก็ อยากงาบท่านผู้ชมไป แล้วชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮา ไม่ได้ไปกินก็ เลาะเลาะตามไม่ได้ท่านผู้ชมไป ไปไป เลาะไปเลาะไปได้ท่านผู้ชม แล้วนี่ นาเพิ่นนี่เกี่ยวแล้วแล้วนาเพิ่นนี่ นาเบาไทยยังเกี่ยวยังไม่ได้ท่านผู้ชม นี่ บุญน้อยอยู่กันสามนะเฮ้ย ไปทำชมบนนั้นไม่ด้วย โอ้ยแต่เห็นบ่ มีจำนวนผู้ได้กินแล้วเนาะเห็นเนาะ
เลย พอดีจับกิน
อืมจำแจ้ท่านผู้ชม
แก้ว
จำแจ้ชม ไปหาเอ๋หานี่
นี่คือเป็นเสื้อสายเสื้อสายเสื้อ
หาต่อไป ฮะ เฮ้ย ปูเชื่อเบอร์ อืม เป็นเชื่อ เขาเอิ้นเป้ยนะเชื่อกุ้งบ่จักไผ
จัก
เออเด้เด้ เอิ้น
เสือป่าว่า
เสือป่าใช้บ่น่ะ นี่ท่านผู้ชม นี่บ่ น้ำ น้ำมันไหลลงนี่เนาะนี่เพิ่นเพิ่นใส่ท่อเด้ แล้วก็ มีตัวปลาตัว หอยเนาะนี่ เขาเขานี่นี่ ก็ได้นะโอ้ สลัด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  เอิ้นเอิ้นใส่เนาะ มันใส่ ใส่ท่านผู้ชมเว้ย นี่ใส่เอาปลา มีปลามีครบไปแล้ว ตัวไล่มาจะครบได้ครบไปแล้วเห็นเนาะ โอ้เห็นแล้วท่านผู้ชม หอยหอยหอย หอยของแซ่บท่านผู้ชมเว้ย ของโปรดบ่าวผู้ไทยอะแหละ หอยเนาะกินกับมีมีมีเบิดมีนาย แซ่บตลอดท่านผู้ชม โอ้ยสาวไทยเก็บเอา เก็บ แต่ม่วนแท้ ยังมีเติบให้เนาะ
เป็นพอดีจะถึง
อืมสามีได้ไปได้กินเขาเอามันแซ่บ
เติบลายกัน
เออเนื้อสามีเนื้ออ่อนนะสามี แต่พูดเติบมันหยาบ พอดี ก้อยก็แซ่บเหรอ แต่ว่ามื้อนี้ บ่าวไทยสิ สิต้มจ้ำแจ่วท่านผู้ชม จ้ำแจ่วส้ม แจ่วขิงให้เนาะแล้วก็บีบมะนาวใส่โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้สาวไทยมันเทศ หลายเติบบ่จักนะเต็มกรอบเลย โอ้โหเพิ่นเก็บ เพิ่นเก็บรัวๆเลย อ่ะฝนกระตกไปท่านผู้ชมเอ้ย อืม
ยังเลย
ห่างอยู่บ่ หามาเต็มกรอบมือเลย เอามาเชื่อกระสามก่อน นี่ท่านผู้ชม โอ้
เอาดีก็ได้
มาอยู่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  มาอยู่มาอยู่ท่านผู้ชมนี่ มาอยู่มาอยู่
เต้าเต้า
ไป นี่แหละบรรยากาศท่านผู้ชม บรรยากาศยามเกี่ยวข้าวเป็นแบบนี้แหละ บ้านบ่าวผู้ไทยนะ ฝนตกท่านผู้ชม เป็นยามดำนาโอ้ยหาพลก็บ่มี บอกนี่ ยามดำนาน้ำบ่อึดนี่ เจ้าก็มาแล้วใช่ ยามเกี่ยวข้าวโอ้ยยามข้าวแต่ยามดำนาโอ้ยหาน้ำก็บ่มี ดูดเอาท่านผู้ชม อ่ะนี่หอยเฮากัน ได้หลายอยู่ โอ้ยพอ สิพอต้มจำแจ่วละ สิพอกินแล้วละ ประมาณอีกเดือนหน้าเดือนถือเติบไปเนาะ
ยามมันตอนนั้นทำมาห้ามันกำลังเอาลูกเลยมัน
อืม มัน มันกำลังไข่อะหมาส่วนนั้นนะ
อันนี้ห้องคาเฟ่
อืมมันจะโม่เด้อเนาะเด้เฮ้ยน่าตีจะเป็นอะไรเดี๋ยวเน่าบ่
เรา
เออโอ้ถือว่าสายตาพอก็ดีอยู่ <laughs> นี่หนึ่งเฮ้ยนี่ใจนี่นี่ก่อตัวผู้มันเนอร์มันเนอร์มันเตอร์เห็นได้คนละผ้าเอออืมคักคักคักหลายเติบไปท่านผู้ชมหลายเติบแล้วหลายเติบแล้วนี่โอ้ยนี่สิพอกินแล้วสิพอกินแล้วสิพอกินแล้วหาต่ออีกนิดนึงก็กลับไปเนาะพอเราสมัยก็เอาบะไลบาบูไทยนะเอาพอได้กินก็พอเมื่อไรก็คือว่าเอาแหละกินมีเบิดเห็นอยู่บ่เฮ้ยหอยเชอรี่นี่เฮ็ดได้หลายเมนูท่านผู้ชมก้อยก็ได้ต้มจำแจ่วก็ได้หรือว่าผัดผัดกะเพราก็ได้เนาะหลายหลายหลายก็ยังมีหลายเมนูอยู่ท่านผู้ชมโอ้ยบ่าวไทยหนาวท่านผู้ชมเอ้ยยุงก็หลายยุงยุงหินโอ้ยหบเบิดเลย
ก็บอกค่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่บ่มันจับกกเข้ามันก็ลายนะอืมโอ้ยสายตาชาวผู้ไทยชาวผู้ไทยผู้ยืนขนาดเห็นเบิดคู่หน่อย <laughs>
เออในมาเบิ่ง
เบิ่งบอกไปสิแนมหาเออคุณโอ้ยมียะท่านผู้ชมไปมีอะไรไปกินกันลงให้ลงนาเข้าป่าบางมื้อก็พอได้กินอยู่ท่านผู้ชมคันได้ลงเฮือนไปหานะบ่อึดบ่ยากดอกให้พอพอได้ไปค้าไปขายกับบ่ได้ดอกพอจะได้กินนี่แหละคุณเสียงกบเสียงเขียดห้องล่ะ ฝนก็จักมื้อได้มันสิเสามันตกน้ำๆอยู่เบิดละหน้าบ่าวภูไทนะโทมรอบซองละบ่ได้กินข้าวเลยปีนี้กะนี่เลยเฮ้ย
เอาค่อยค่อย
หอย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 อยู่เสืออยู่เสือหอยนะเบิ่งแน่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 นี
น้อยให่ญ่อยู่เลย
โอ้หอยเติบตัวเนาะ
อืม
เออนี่เนาะ
อืม
โอ้โอเคโอเคโอเค
เชื่ออันเชิญ
คุณเลี้ยวอันเสือ
มาเบิ่งละลากับชาเมียละ
<laughs> เอาไปเอาข้าวสามกันนี่ท่านผู้ชมเก็บหอยแล้วก็เอาผักท่านผู้ชมผักกันจองนี่เมื่อปิ้งท่านผู้ชมปิ้งนี่ก็ป่นเนาะปิ้งก็เฮ็ดแจ่วท่านผู้ชมตำใส่ผักบัวผักหอมใส่ผักเผ็ดเนาะโอ้แซ่บกันท่านผู้ชมท่านผู้เชื่อรอเบิ่งท่านผู้ชมลองเฮ็ดคือบ่าวไทยเฮ็ดนี่แซ่บขนาดท่านผู้ชมเว้ยว่าบ่าวไทยกินกินกินประจำท่านผู้ชมอ่ะท่านผู้ชมนี่หอยกะหลายเติบแล้วท่านผู้ชมเว้ยอืมหอยกะหลายเติบแล้วอืมเห็นบ่หอยก็โอ้โอ้หลายเติบไปเนาะอ่ะมานี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนท่านผู้ชมบ่าวไทยก็เอาบ่หลายท่านผู้ชมไปหอยกันนี่เอาพอดีกินก็พอคือคือบ่าวไผ่เว้าผ่านมาแล้วบ่าวไผ่เอาบ่หลายเอาพอดีกินครับหนึ่งสองคาบท่านผู้ชมแล้วก็พอได้แต่บดจะมาหาใหม่อีกท่านผู้ชมเว้ยเอาเพื่อเฮามาเบิ่งก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยเด้อกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่ให้ผิดพลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวภูไทท่านผู้ชมเอาบายเจอกันคลิปหน้าสบายดี